สวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร สองพันสิบแปด อยู่กับผมแท็กซี่ครับมาเจอกันช่วงนี้ก็คือฟังเพลินเดินหยิบยานะครับ อี พี นี้ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับก็เจอกันทุกหนึ่งสัปดาห์เช่นเคยนะครับรายการนี้ปกติก็จะยืนพูดเนาะยืนคุยแล้วก็ฟังกันไปเพลินๆแล้วก็แอดก็จะเดินหยิบยาให้วันนี้ขออนุญาต นั่งพูดแล้วกันนะครับแต่ก็จะเดินหยิบยาให้นะครับอาจจะผิดแปลกตาไปสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ากลางเริ่มข้อเข่าข้อเริ่มเริ่มไขข้อเริ่มไม่ดีแล้วนะครับก็อาจจะต้อง นั่งบ้างนะครับแต่ก็โอเคเนื้อหาสาระเราก็ยังดำเนินการคล้ายๆแบบเดิมนะครับก็คือฟังไปเพลินๆแล้วเดี๋ยวแอดจะเดินหยิบยาให้รายการนี้อาจจะไม่ได้แบบโอ้รวดเร็วหรือว่ากระโชกโคกห้างเท่าไหร่นะครับก็อย่างที่บอกก็ฟังกันไปเพลินๆเนาะก็แอดก็จะคล้ายๆกับว่านำเอาคำถามนะครับที่มีการถามในแชทเนี่ยในช่วงวันนี้นะครับตั้งแต่เช้านี้มาเนี่ยแล้วก็อาจจะมี คาบเกี่ยวไปเมื่อวานนี้อะไรเงี้ยนะครับที่มีคนมาถามแล้วก็สั่งซื้อยานะครับแล้วก็ก็จะแนะนำให้ว่าควรใช้อะไรนะครับจากคำถาม ที่แชทกันเข้ามานะครับโอเคนะครับฟังเพลินเดินหยิบยานะ อี พี ที่ยี่สิบเก้านะครับเราเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ มีอะไรมาถามแอดบ้างนะครับโอเคนะครับมีหลายๆท่านเข้ามาถามเริ่มที่อันแรกเลยนะครับก็อย่างที่บอกครับตอนนี้หนาวนะครับ มีคนมาถามเรื่องของในนาข้าวนะครับแล้วก็พืชอื่นๆนะครับเหมือนกับว่ามันโตช้านะครับก็มีตัวไหนบ้างที่พอช่วยได้นะเดี๋ยวแอดเดินหยิบให้นะครับโอเคนะครับตัวแรกนะครับก็อาจจะเป็นในกลุ่มของธาตุรองธาตุเสริมที่มีพวกสังกะสีนะครับมีเหล็กมีสังกะสีมีจุลธาตุต่างๆแล้วก็จะมีกลุ่มของอะมิโน แล้วก็จะมีกลุ่มของเรื่องของบีเทนเข้มข้นอ่ะโอเคนะครับตัวแรกนะครับก็อย่างที่บอกก็จะมีพวก สังกะสีกำมะถันอะไรพวกนี้นะครับนี่เลยนะครับนี่เป็นพวกธาตุรองธาตุเสริมตัวนี้นะครับก็ลองลองดูนะครับว่าใช้ได้ขวดนึงเนี่ยก็สักถ้าเป็นในนาข้าวก็สักสิบไร่นะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของ พืชผักอื่นๆก็อาจจะประมาณสัก หกถึงแปดไร่นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มอะมิโนตัวนี้เป็นอะมิโนที่ทำจากปลานะครับอันนี้นำเข้าเนาะเป็นเนเธอร์แลนด์นะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็อย่างที่บอกถ้าพืชหนาวก็ใช้อะมิโนเป็นตัวแหล่งพลังงานที่ให้พืชที่มันจะ ชะงักมันสามารถจะกินอาหารกินปุ๋ยที่เราฉีดเข้าไปหรือว่าหว่านไปให้นะครับหรือเพิ่มเติมเข้าไปให้เนี่ยมันจะได้กินได้อย่างเต็มที่นะครับมันมีพลังงานของมันแล้วก็ตัวอะมิโนเนี่ยมันเป็นเหมือนโปรตีนที่เรียกว่าเป็น หน่วยที่เล็กที่สุดโมเลกุลที่เล็กที่สุดที่พืชมันสามารถดูดใช้และกินได้ทันทีนะครับแล้วก็ตัวต่อมาก็มีความนิยมมากขึ้นนะครับคือตัวบีเทนเข้มข้นเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับหลักการทำงานก็คล้ายๆคลึงกับตัวอะมิโนนี่แหละนะครับก็ลองไปใช้ดูแบบนี้จะเป็นแบบผงนะอัตราการใช้ตัวนี้ก็ใช้ประมาณสักสองช้อนแกงนะหรือว่าถุงหนึ่งเนี่ยก็ประมาณนะครับประมาณสอง สี่ร้อยลิตรนะครับแต่ถ้าเป็นอะมิโนเป็นขวดแบบนี้ห้าร้อยซีซีก็ได้ประมาณสักหกร้อยลิตรนะครับส่วนตัวนี้ก็ประมาณหกร้อยถึง หนึ่งพัน ลิตรนะครับอ่ะโอเคจะใช้เป็นชุดก็ได้หรือจะแยกใช้ก็ได้นะครับก็สามารถเลือกใช้ได้เลยเนาะอันนี้ทางเลือกแก้หนาวแล้วกันนะครับทางเลือกแก้หนาวนะครับอ่ะประมาณนี้อ่าคำถามต่อมา แมงหวี่ขาวหนอนชอนใบนะครับอ่าในอ่ารู้สึกจะเป็นมะเขือหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไล่ดูนิดนึงเดี๋ยวอันนี้เก็บก่อนเนาะอ่าโอเคฟังกันไปเพลินๆนะครับเดี๋ยวก็เดินหยิบยาให้เช่นเคยนะครับโอเคเรื่องของแมลงหวี่ขาวนะครับวันนี้ก็มีถามเข้ามา สองสาม เจ้านะครับก็มีภาพให้ดูไปบ้างผลิตภัณฑ์เนาะหลักๆเลยเอาตัวนี้ก่อนนะสองตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นหนอนชอนใบนะ หนอนชอนใบนะครับอ่ะโอเคแป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้อ่ะโอเค นะครับเอาเรื่องแมลงหวี่ขาวควรจะมีสัก สองสาม ตัวนะครับปกติแอดก็จะหยิบประมาณสองตัวนี้แหละนะครับตัวแรกก็คือตัวนี้เป็นสารกลุ่ม เจ็ด ซี นะไพริพ็อกซิเฟนนะครับอ่าก็ลองลองไปใช้ดูนะครับตัวต่อมาจะเป็นกลุ่ม สี่ ดี นะฟูไพราดิฟูโรนนะอัตราการใช้พอๆกัน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรใช้ร่วมกันใช้สลับกันก็ได้นะครับ ตัวอื่นๆนะอาจจะเป็นพวก กลุ่มยี่สิบเก้าสารฟอนิคมิดก็ได้หรือจะเป็นกลุ่ม หนึ่ง บี นะครับ ตัว พิริมิฟอร์ดเมทิลก็ได้นะครับอ่าแบบนี้นะครับอันนี้คือเรื่องของแมลงหวี่ขาวนะถ้าจะเสริมเพิ่มเติมก็อาจจะเป็นพวกยาตระกูลที่มาช่วยนะครับก็คือเป็นตัวคุมไข่อย่างเช่นตัวนี้ไพมีโทซีนกลุ่ม เก้า บี นะครับก็เพิ่มเติมเข้าไปได้หนึ่งซองก็น้ำสักสองร้อยลิตรนะครับอ่าหรือจะเป็นพวกอ่า ตัวอื่นๆนะครับเช่นบูโฟเฟซินนะครับก็ใช้ได้นะครับฟีโนบูคาบหรือไอโซโพคาบก็ได้นี่ตัวนี้นะก็พวกนี้มันจะมีผลต่อเรื่องของอาการไข่ ในท้องของแมลงนะครับก็เพิ่มเติมได้นะครับส่วน เมื่อกี้ถามเข้ามาคือหนอนชอนใบนะครับหนอนชอนใบนะครับยาที่มีแนะนำหลักๆเลยถ้าเป็นฆ่าตัวหนอนเนาะ ก็จะใช้อยู่สองตัวนี้อาจจะใช้ สาม เอ ตัวนี้จะขึ้นเป็นหนอนชอนใบในมันเทศเลยนะครับสารตัวนี้คือแกมมาไซฮาโลทินนะอัตราการใช้ สี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับอีกตัวหนึ่งกลุ่ม ยี่สิบแปด ไซแอนทานิลิโพตัวนี้ก็ขึ้นเป็นหนอนชอนใบเหมือนกัน นะครับตัวนี้อาจจะเป็นหนอนชอนใบที่เกิดจากผีเสื้อนะมันจะมีหนอนชอนใบสองแบบอย่างที่แอดเคยเล่าให้ฟังก็คือมันจะมีหนอนชอนใบที่เป็นแมลงวันกับหนอนชอนใบที่เป็นผีเสื้อนะครับถ้าตัวนี้มันจะได้ควบคู่เลยมันจะได้ทั้งแมงวันและก็หนอนที่เป็นแม่บินผีเสื้อนะครับตัวนี้จะเน้นไปทางหนอนชอนใบพวกมะเขือเทศที่เป็นหนอนชอนใบเกิดจากผีเสื้อหรือพวก พืชตระกูลส้มมะนาวนะครับก็จะมีปัญหาตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำกันบ่อยๆคือสารไตรโคฟอนหลักๆเลยเนี่ยมันจะได้ตัว แมลงวัน ที่เป็นหนอนชอนใบเนาะก็มันจะฆ่าหรือว่าไล่แม่บินด้วยเพราะยามันเป็นกลุ่ม หนึ่ง บี มันมีไอระเหยด้วยนะครับมันก็จะทำให้ปริมาณแม่บินลดลงด้วยแล้วก็ฆ่าตัวหนอนที่มันอยู่ในใบแล้วด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันอันนี้ยังจำพืชไม่ได้เลยว่าเขาปลูกอะไรนะเดี๋ยวนะ แต่เขาถามเรื่องยามาแล้วก็ <laughs> เขาซื้อยาด้วยนะซื้อยาส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเนาะได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของแมลงหวี่ขาวแล้วก็เรื่องของนอนช็อตใบนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันขออนุญาตเก็บยานิดนึงนะครับจะได้ไม่ไม่เกะกะเนาะเราก็จะจะไปกันเนื้อเนื้อเน้นๆกันแบบนี้เลยนะครับอ่าใครมีปัญหาเรื่องอะไรก็ถามเข้ามาในนี้ได้เลยนะครับในรายการได้นะครับโอเคนะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ อยากจะล้างแปลงนะครับมีปัญหา ในเรื่องของเครือ ข้าวฟ่างผีด้วยนะครับถ้าล้างแปลงเอาไวๆเลยนะอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวแอดเดินไปหยิบให้นะครับ ก็จะเอาเป็นยาหลักนะครับแล้วก็ในส่วนของเครือเถาเข้ามาบวกไปด้วยเลยนะครับเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องของข้าวฟ่างผีแล้วก็เครือด้วยนะครับยาหลักที่ท่านควรจะใช้ก็คือสารกลูโฟซิเนตนะครับกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมแนะนำตัวนี้จะเป็นตัวเรียกว่าต้นฉบับนิดนึงนะครับก็ราคาจะสูงหน่อยแต่ประสิทธิภาพค่อนข้างดีใช้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับแล้วเอามาบวกกับตัวนี้ครับจะช่วยเรื่องข้าวฟ่างผีคือสารฟูอะซิฟอปพีบิวทิลเนาะใส่ไปสักห้าสิบซีซีเสร็จแล้วถ้ามีเครือนะครับถ้ามันเยอะก็ใส่ห้าสิบก็คือสาร ฟูล็อกซิเพอร์เมปทิลนะจะหรือจะใช้ประมาณสักยี่สิบห้าซีซีก็ได้ ถ้าไม่หนามากนะครับวัชพืชก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกห้าสิบ บวกยี่สิบห้าหรือห้าสิบนะครับอ่าอยู่ที่ว่าข้าวฟ่างผีหรือเครือเยอะไหมนะครับแต่ตรงนี้ต้องมีหนึ่งร้อยห้าสิบขั้นต่ำถึงสองร้อยนะครับแต่ถ้าหนาๆเลย ใส่สองร้อยใส่หนึ่งร้อยใส่ตัวนี้ห้าสิบก็น่าจะจบละในส่วนของการล้างแปลงนะครับพวกนี้อาจจะใช้เวลาไม่เกินสองสัปดาห์นะครับแล้วก็สามารถที่จะปลูกได้เลยแต่ถ้าเป็นพืชเป็นประเภทข้าวโพดอันนี้ เจ็ดถึงสิบ วันก็เรียบร้อยละสามารถเข้าจะไถแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับหยอดได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้นะ กลูโฟซิเนต ตัว ฟูอาซิฟอปแล้วก็ตัว ฟูล็อกซิเพอร์นะครับนี่ชุดนี้เลย ก็ได้ล้างแปลงนะครับจะได้ปลูกได้เร็วขึ้นนะแอดจะเลือกใช้เป็นตัวเผาไหม้นะครับ โอเคต่อมานะครับมีคนถามเรื่องโรคในมะเขือเปราะนะครับเอ่อเริ่มต้นดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะมีปัญหาเรื่องเพี้ยจักจั่นนะเพี้ยจักจั่นสีเขียวก็แนะนำใช้ยาแมลงหวี่เมื่อกี้เลยชุดเมื่อกี้เลยไปไปย้อนดูเอานะแล้วก็ เรื่องของเชื้อราและแบคทีเรียใบดำช้ำมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะหยิบยาเชื้อราและแบคทีเรียให้เนาะขออนุญาตวางเก็บยาก่อน นะครับ ตัว ชุดที่แอดจะแนะนำชุดนี้น่าจะได้ผลเห็นผลไวที่สุดนะครับเอาดีๆเลยนะครับเป็นสารไตรฟ็อกซี่โซบินบวกกับทีบูโคนาโซลแล้วก็ตัวยาแบคทีเรียแอดเลือกใช้ในส่วนของ copper oxychloride copper hydroxide แบบนี้ นะครับคู่แบบนี้เลยนะครับก็ใช้เอาอัตราการใช้ถ้ามันหนักๆเลยยี่สิบห้าบวกสี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดห่างกันสัก สามถึงสี่ วันติดต่อกันสัก สองถึงสาม ครั้งน่าจะดีขึ้นนะครับก็ถือว่าโอเคพวกนี้ได้โรคอะไรบ้างนะครับได้โรคพวกใบจุดใบไหม้แอนแทรคโนสราสนิมนะครับแล้วก็ใบจุดแบคทีเรียอาการฉ่ำน้ำแบคทีเรียอะไรพวกนี้นะครับได้หมดเลยหรือว่าลักษณะที่เป็น canker ที่เป็นแบคทีเรียแบบนั้นเป็นปูดโปนขึ้นมานะครับโอเคถ้าอันนี้ชุดนี้ราคาจะสูงหน่อยแต่ค่อนข้างได้ผลดีรับประกันได้เลยนะครับความพึงพอใจยาเยอรมันกับยาอิตาลีนะอีกตัวหนึ่งที่แอดอยากจะแนะนำนะครับก็เอาเป็นตัวที่ลองลองลงมาหน่อยแล้วกันนะครับก็จะเป็นตัวแอดเลือกใช้ตัวนี้คือโพพิโคนาโซลบวกกับซ็อกซี่โซบินแล้วมาบวกกับตัว zinc triazole อัตราการใช้ถ้ารักษาอย่างละยี่สิบห้าซีซีเนาะหรือว่า ถ้าแบคทีเรียมันหนักก็อาจจะแก่แบคทีเรียหน่อยอาจจะเป็นยี่สิบห้าบวกห้าสิบก็ได้นะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรแต่ถ้าไม่หนักมากก็ ครึ่งขวดนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรนะน่าจะเพียงพอแล้วนะครับในส่วนของมะเขือเปราะนะครับส่วนตัวอื่นๆเอาถูกๆกว่านี้หน่อยได้ไหม <laughs> ได้ครับเพราะบางคนทำทำไม่เยอะเนาะทำไม่เยอะแอดแนะนำตัวนี้แล้วกันนะครับง่ายๆอ่ะเป็นยาเชื้อราแบคทีเรียเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นกลุ่มสิบเอ็ดนะ อ่าเมโนมิโทโซบินนะครับอ่าถูกไหมเมโทมิโต มิโนโซบินเนาะชื่อมันจะเรียกยากหน่อยยาญี่ปุ่นนะครับตัวนี้แล้วก็มาบวกกับ cuprous oxide นะตัวนี้ก็จะเป็นพวกพวกอ่ากลุ่ม copper ที่เป็นเป็นรูปอ่าเม็ดนะครับตัวนี้เป็น ดับเบิลยู จี นะ แปดสิบสองจุดหก อ่า แปดสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี นะนี่ใช้คู่นี้ก็ได้นะครับอันนี้ยาเชื้อราอันนี้ยาแบคทีเรียช่วยกันนะครับก็ถือว่าน่าจะโอเคละนะครับแต่ก็ถ้าถามปริมาณนะ เอ่อเหมือนจะคิดต่อเป้อาจจะดูแพงกว่าพวกชุดสองชุดแรกที่แอดแนะนำอีกนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับใครที่ คิดว่าตัวเองเหมาะสมกับตรง ปริมาณการใช้หรือราคาเท่าไหร่ก็ลองเลือกใช้ดูนะครับยาก็หาซื้อแถวบ้านได้หรือจะมาซื้อกับแอดก็ได้นะครับ โอเคมีคนมาถามอะไรอีกอ่ามีลูกค้าบอกอ้อนี่ยาถึงแล้วนะครับยาถึงแล้วนะโอเคอ่าท่านนี้บอกว่าช่วยแนะนำเรื่องของสารเสริมประสิทธิภาพหน่อยได้ครับได้ที่ร้านจะมีอยู่ สามสี่ ตัวเนาะเดี๋ยวหยิบให้ดูเลยดีกว่าแล้วก็แยกประเภทให้ไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับอ่า เริ่มต้นกันแบบนี้เลยนะครับ ตัวแรกนะครับแอดจะแนะนำคือตัวดิฟนะครับตัวนี้ ตัวดิฟนี่นะตัวนี้ตัวแรกตัวแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของอ่าสารที่ช่วยผสมยาได้ดีมากทำให้ยาไม่เกิดตะกอนยาผงยาน้ำมันหรือยาเม็ดกับยาน้ำมันเนี่ยเข้ากันได้ดีไม่แยกชั้นไม่ตกตะกอนไม่เป็นลิ่มเป็นวุ้นนะครับแล้วก็ช่วยปรับสภาพเรื่องของ พี เอช น้ำด้วยทำให้ยามันเข้ากันได้ดีใช้เพียง สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับตัวนี้นะครับพวกที่ใช้โดรนใช้อะไรพวกนี้จะนิยมกันมากเลยนะครับถามว่าใส่ตัวนี้แล้วไม่ก็ไม่ต้องใส่ยาจับใบก็ได้เพราะว่ามันมีคุณสมบัติ เรื่องของการช่วยจับใบและก็การแทรกซึมของยาเนี่ยเข้ามาบวกให้แล้วนะครับส่วนตัวต่อมาตัวนี้ก็จะเป็น Super Key Stick นะครับตัวนี้แอดจะแนะนำส่วนใหญ่ก็จะใช้กับพวกปุ๋ยฮอร์โมนเนาะดูภาพนะ จะใช้กับพวกปุ๋ยฮอร์โมนนะครับตัว ตัวนี้เน้นของการแทรกซึมการกระจายการจับที่ใบได้แน่น ดีและนานนะครับทำให้มีระยะเวลามากเพียงพอที่พืชมันจะดูดปุ๋ยดูดฮอร์โมนเข้าไปได้นะครับตัวต่อมาแอดจะแนะนำตัวนี้คือบล็อก ยู วี นะครับตัวนี้นอกจากว่ามันช่วยทนความร้อนนะครับทำให้ใบไหม้ลดลงด้วยนะครับ มี side effect แบบนี้ด้วยเนาะแล้วก็ จะทำให้เรื่องของการดูดซึมแทรกเข้าไปใน ตัวผนังเซลล์ของแมลงนะครับได้ดีและในเชื้อราได้ดีก็จะแนะนำตัวนี้ใช้กับพวกยาแมลงและยาเชื้อรานะครับส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ถูกๆง่ายๆนะครับเป็นสารลดแรงตึงผิวแล้วก็จับใบช่วยกระจายส่วนใหญ่ยาจับใบแบบนี้จะแนะนำในส่วนของยาฆ่าหญ้านะครับอัตราการใช้ก็จะใช้สูงหน่อยประมาณสักยี่สิบซีซีขึ้นไปนะครับถึงสามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรส่วนพวกนี้เป็นสารจับใบหรือว่าสารเสริมประสิทธิภาพที่เป็นขั้นสูงขึ้นมาก็จะใช้อัตราอยู่ประมาณสักสิบซีซีเท่านั้นนะครับอย่างละสิบซีซีเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวลูกค้ากำลังตัดสินใจอยู่เนาะว่าจะใช้แบบไหนดีนะครับแอดก็ถ้าจะเอาดูครอบคลุมหน่อยก็เอาเป็นตัว dip ก็ได้แต่ถ้าท่านใดที่ใช้ dip อยู่แล้วนะครับต้องการเสริมประสิทธิภาพเรื่องของฮอร์โมนก็เลือกตัว Super Key Stick แต่ถ้าอยากเสริมประสิทธิภาพเรื่องของการกำจัดแมลงและโรคพืชก็ตัวนี้นะครับหรือต้องการเสริมในเรื่องของยาฆ่าหญ้านะครับก็ตัวนี้นะครับประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวดูคำถามต่อไปมีคำถามเรื่องอะไรอีกนะครับวันนี้ไม่ค่อยเดินเลยฟังเพลินเดินหยิบยาเพราะว่าขี้เกียจเดินนะฮะเมื่อย <laughs> เจ็บเข่าแล้วตอนนี้เริ่มอายุสูงสวมากขึ้นนะเริ่มเริ่มมีปัญหาแล้วนะฮะ โอเคนะครับอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่าของ น่าจะเป็นราน้ำค้างนะลูกค้ารู้สึกจะทางแม่สอดถามมาราน้ำค้างมีตัวไหนบ้างนะครับรู้สึกลูกค้าเลือกตัวไซยาโซฟามิดไปนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแอดแนะนำไว้แล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางในการที่จะเลือกใช้ยาเนาะโอเคนะครับ ลูกค้ารู้สึกว่าเลือกตัวนี้ไปนะครับแต่ก็เดี๋ยวแอดแนะนำตัวอื่นด้วยน่าจะเป็นในผักนะราน้ำค้างนะครับ ถ้าเป็นตระกูลในผักเนี่ยตัวแรกที่แนะนำตัวนี้ที่เป็นตัวที่ลูกค้าเลือกด้วยนะครับสารในกลุ่มยี่สิบเอ็ดไซยาโซฟามิดตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็อัตราการใช้ประมาณ ห้าถึงสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับป้องกันห้ารักษาสิบนะตัวต่อมาจะเป็นสารไดเมโทมอฟบวกอะมิท็อกทาดินเนาะเป็นสี่สิบบวกสี่สิบห้าตัวนี้นะ นะครับอัตราการใช้เริ่มต้นที่ยี่สิบ ซีซีไม่เกินยี่สิบห้า ซีซีนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นไดเมโทมอฟเหมือนกันแต่เป็นตัวเดี่ยวนะตัวนี้ก็เริ่มต้นที่สิบถึงยี่สิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับแล้วก็ยังสามารถเอาไปใช้ในส่วนของการคลุกเมล็ดข้าวโพดกันราน้ำค้างในข้าวโพดได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งราคาจะย่อมเยาวหน่อยนะครับเป็นสารคลอโรทาโลนิลบวกกับเมตาแล็กซิลเอ็มนะครับก็ใช้ได้ในส่วนของราน้ำค้างนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นยาพวกยาผงบ้างนะครับยาเม็ดบ้างยาผง ดับเบิลยู พี ตัวนี้วันนี้แอดแนะนำตัวโพพิเนตบวกกับฟูโอพิโคไลนะ ตัวนี้นะครับใบไหม้ได้ราน้ำค้างได้นะครับตัวต่อมาเป็นยาเม็ดนะครับเป็นเกล็ดๆเนาะตัวนี้จะเป็นเบนาแล็กซิลเอ็มบวกกับตัวแมนโกเซป อ่าตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับในส่วนของราน้ำค้างเลือกใช้เอาป้องกันรักษาอะไรก็ว่าไปนะครับประมาณนี้อีกตัวหนึ่งที่แอดไม่ได้หยิบมาพักหลังก็ไม่ค่อยได้หยิบเนาะตัวอีทาบ็อกแซมก็ใช้ได้นะครับก็เลือกใช้เอาแล้วกันนะครับส่วนยาที่นิยมเนี่ยส่วนใหญ่แอดก็จะจะประมาณนี้นะครับอ่าส่วนยาอื่นๆก็จะเป็นยาทางเลือกก็ค่อยว่ากันไปนะครับ โอเค นะครับ มีคนมาปรึกษาบอกว่าเป็นเป็นใบเหลืองอ่าโหระพาใบเหลืองเม็ดแมงอ่าแมงลักใบเหลืองอันนี้แหละครับอันนั้นก็คือโรคที่ท่านเห็นก็คือราน้ำค้างนั่นเองนะครับก็ยาที่ใช้ก็คือตัวนี้ที่แอดแนะนำนะครับก็เหมือนกับคนเมื่อกี้ที่เขาปลูกผักใบเนาะอ่าปัญหาเดียวกันนะครับ โอเคนะครับโอเค อ่าได้เลยนะครับ ก็มีหลายๆท่านถามเข้ามาเรื่องฮอร์โมนมั่งเรื่องของยาฆ่าหญ้ามั่งยาคุมหญ้าบ้างนะครับก็มีส่งยาคุมหญ้าไปเนาะตอนนี้ก็เริ่มเลยมีหลายๆท่านปลูกอ้อยปลูกมันนะครับข้ามแล้งกันนะครับก็มาปรึกษาได้ในส่วนของยาคุมนะครับยาฆ่าก็ แอดก็มีความชำนาญในเรื่องของการใช้ยาใน พืชไร่อยู่แล้วนะครับก็ลองมาสอบถามได้เนาะใครจะใช้ยังไงก็แอดก็จะจัดให้บอกพื้นที่นะครับบอกข้อจำกัดด้านรอบข้างเป็นอย่างไรนะครับปลูกหรือยังแตกหรือยังอะไรเงี้ยให้ข้อมูลมาให้หมดเดี๋ยวแอดคิดให้ท่านไม่ต้องคิดเลยแล้วจัดยาให้เรียบร้อยเลยนะครับโอเคนะ แล้วก็มีชุดตอนนี้ได้รับความนิยมมากก่อนเรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนนะครับก็ มีหลายๆท่านที่ปลูกพวกพริกมะเขือถั่วแตงนะแต่ชุดนี้น่าจะเป็นในส่วนของมะลิใครที่ปลูกดอกมะลิอยู่นะครับอ่าตอนนี้มีชุดฮอร์โมนชุดหนึ่งที่แอดขายดีมากๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้เอาไปลองใช้ดูนะครับมันจะประกอบด้วยปุ๋ยนะครับหนึ่งถุงนะครับแล้วก็มีฮอร์โมนอยู่สามขวดนะครับอ่ามีอะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะครับโดยเฉพาะใครที่ปลูกมะลิหรือปลูกดอกไม้นะครับหรือปลูกพืชผักอะไรที่ติดดอกออกผลได้นะครับตัวแรกที่จะเกี่ยวข้องก็คือจะเป็นปุ๋ยเกล็ดสูตรนี้เลยหก สามสิบ สามสิบนะครับหนึ่งถุงเนาะอ่าจริงๆในชุดมันเป็นสองถุงเนาะหยิบมาสองถุงเลยแล้วกันในชุดจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มเอนไซม์และก็อะมิโนในการเปิดตาดอกตัวนี้ชื่อนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอะมิโนนะครับเป็นอะมิโนปลาตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของแมกแคลเซียมบวกโบรอน เข้มข้นตัวนี้นะครับ พวกเนี้ยชุดเนี้ยเร่งเน้นเลยว่าเรื่องของดอกอย่างออกอย่างบ้าคลั่งออกอย่างต่อเนื่องเก็บเหนื่อยเก็บท้อเลยคนเก็บนะครับแล้วก็ดอกสมบูรณ์ด้วยนะครับเรื่องของการหลุดร่วงก็จะน้อยนะครับและมีออกต่อเนื่องและต้นก็จะไม่โทรมนะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็ยังได้น้ำหนักด้วยถ้าในกรณีที่ พืชบางอย่างที่ขายโดยชั่งกิโลเนาะอาจจะเป็นพวกพริกเป็น มะเขือหรือว่าเป็นพวกผลไม้ต่างๆก็สามารถใช้ชุดนี้ได้เลยนะครับเป็นชุดที่กำลังเรียกว่าขายดีมากขายได้ทุกวันอะพูดง่ายๆวันละชุดสองชุดสามชุดเนี่ยขายได้เลยนะครับก็จะมีตอนนี้มีลูกค้าหลักๆทางกำแพงเพชรนะครับกาญจนบุรีนะครับเพชรบูรณ์ก็มีมาซื้อกันเรื่อยๆนะครับบางคนก็ไปฉีดถั่วฉีดพริกฉีดมะเขือนะครับก็เรียกว่าได้ผลผลิตดีกันแล้วก็สั่งกันมาอย่างต่อเนื่องบางทีเพื่อนเพื่อนไล่ข้างๆมาเห็นเนาะก็อยากจะงามบ้างอยากจะได้ดกบ้างเขาก็แอบไปดูบ้างหรือว่าไปขอสูตรบ้างแล้วก็บอกแนะนำเพจแอดมาแล้วก็มาสั่งซื้อก็ได้นะครับยินดีเลยขอบคุณมากๆเลยที่หลายๆท่านเอาไปใช้แล้วก็ให้ feedback มาเรื่องของผลการใช้ที่มันดีนะครับแล้วก็ทำให้สินค้ามันขายได้นะครับโอเคนะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับหวังว่าคลิปนี้คงได้ประโยชน์กันไปอย่างเต็มที่เช่นเคยนะครับผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าก็จะทำให้ดีขึ้นเนาะอยากถามอะไรอยากสอบถามอะไรมีปัญหาอะไรสอบถามเข้ามาได้ใต้โพสต์ก็ได้หรือว่าจะสอบถามมาทางแชท ต่างๆหรือโทรศัพท์เข้ามาที่โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สี่ สี่ หก หก ก็ได้นะครับแอดก็จะ คลี่คลายปัญหาของท่านให้นะครับส่วนจะใช้บริการเลือกใช้ก็สุดแท้แล้วแต่ท่านแล้วกันแล้วแต่ท่านเมตตานะครับโอเคนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เช่นเคยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณครับ